สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันในเนื้อหาการปลูกหญ้าแพงโกล่านะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นปัญหาในการปลูกหญ้าแพงโกล่า ซึ่งปลูกแล้วมีหญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นเยอะนะคะ ส่งผลทำให้แพงโกล่านี้แตกกอไม่ได้นะคะ เขาพร้อมที่จะเลื้อยแล้วก็แตกกอ แต่ว่ามันไม่มีพื้นที่ว่างให้แตกกอ ตัวต้นหญ้าก็จะลอยอยู่ด้านบนนะคะ ก็แตกกอได้ยากค่ะพี่น้อง ปัญหาตรงนี้ก็คือ สาเหตุที่ในการเกิดหญ้าธรรมชาติเยอะ นั่นก็คือเก๋ปลูกแบบห่างนะคะ ปลูกแบบห่างแล้วทีนี้ ไม่ได้หว่านท่อนพันธุ์แล้วก็เหยียบนะคะ ก็ปลูกแบบวิธีที่เก๋เคยแนะนำพี่น้องไปนะคะ มันรอดตาย 100% แต่ว่ามันมีช่องว่างระหว่างกอ ก็เลยทำให้หญ้าธรรมชาตินี้เกิดขึ้นเยอะนะคะ เลยไม่มีพื้นที่ว่างให้ หญ้าแพงโกล่านี้เลื้อยลงมาแตกกอใหม่นะคะ ก็เป็นปัญหาค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับปัญหานี้มันมีวิธีจัดการนะคะ จัดการง่ายๆนะคะ ง่ายมาก นั่นก็คือการตัดค่ะพี่น้อง ก็แค่เราตัดนะคะ ถ้าพี่น้องเจอปัญหาแบบที่เก๋นะคะ หญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นเยอะ เกิดขึ้นก่อนแพงโกล่า หรือว่าเกิดแซมกันอย่างนี้ค่ะพี่น้อง ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องเอายามาฉีดพ่นฆ่าหญ้าหรือว่าทำอย่างใดค่ะ เพราะว่าเราปลูกหญ้าให้วัวอยู่แล้ว เราก็ตัดให้วัวเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ให้พี่น้องทำวิธีนี้นะคะ เก๋ทดลองแล้วค่ะ มันก็โอเคนะคะ โดยวิธีการตัดค่ะ ตัดให้ชิดติดพื้นดินเลยนะคะ ให้เหลือแต่ โคนรากตอรากของหญ้าแพงโกล่าค่ะ ตัดให้ชิดเพื่อทำลายหญ้าธรรมชาตินะคะ เพราะว่าหญ้าธรรมชาตินี้จะไม่ค่อยทนเหมือนหญ้าแพงโกล่า ข้อดีของแพงโกล่าก็คือเขาจะทนนะคะ ขอให้มีรากฝังดินอยู่ เขาจะแตกยอดขึ้นมาค่ะพี่น้อง หลังจากตัดค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือตอสองนะคะ นี่ค่ะ หลังตัดครั้งแรกค่ะ นี่นะคะ มันก็ยังมีไอ้เจ้าหญ้าธรรมชาตินี้แซมขึ้นมานะคะ แล้วก็มาปกคลุมพื้นดินอยู่ค่ะพี่น้อง นี่คือตัดรอบแรกนะคะ เราก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะพี่น้อง ก็คือ ให้พี่น้องตัดอีกรอบค่ะ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ เกิดขึ้นมาแล้วก็ตัด โตแล้วก็ตัดค่ะพี่น้อง วิธีการแก้ปัญหาไม่ยากนะคะ เราก็เอาหญ้าธรรมชาตินี้ให้น้องวัวไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ยาฉีดอะไรนะคะ แพงโกล่าไม่ตายค่ะ ตัดอย่างเดียวค่ะพี่น้อง พอเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ พี่น้องก็ ตัดเลยรอบ2รอบ3แล้วก็รอบ4รอบที่5เลยค่ะพี่น้องตอนนี้เก๋ตัดอยู่ที่ รอบ ที่5นะคะ ผลนะคะปรากฏว่า หลังจากตัดในรอบที่5แปลงหญ้าแพงโกล่า ก็จะเริ่ม มีพื้นที่ว่างนะคะก็คือหญ้าธรรมชาตินี้ตายแล้วก็ โผล่ขึ้นมาก็จะมีแต่ หญ้าแพงโกล่าค่ะพี่น้องมาดูภาพกันค่ะนี่คือภาพปัจจุบันนะคะหลังที่เก๋ตัด ได้5 ครั้งนะคะ พี่น้องดูนะคะ นี่เริ่มมีแพงโกล่าล้วนๆแล้วค่ะ อันนี้คือภาพหลังตัด5 ครั้งนะคะพี่น้อง นี่จ้ะ ตัดได้5 ครั้งก็จะเริ่มมีพื้นที่ว่างนะคะ หญ้าธรรมชาติเริ่มไม่แซมขึ้นมานะคะ นี่เขาก็จะเริ่มเลื้อยแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้มีแต่แพงโกล่าล้วนๆแล้วค่ะ นี่ เห็นไหมคะแตกกอใหญ่เลยเห็นไหมพื้นดินก็มองเห็นแล้วจากที่มองไม่เห็นพื้นดินนะคะ นี่ มันเป็นช่วงฤดูฝนด้วยค่ะซึ่งแพงโกล่านี้ทนน้ำขังนะคะ หญ้าอื่นก็เน่าตายแต่ว่าแพงโกล่าเขาก็ยังแตกกอขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเพราะว่ามันเป็น ช่วงฤดูฝนเก๋ก็เลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้องก็ยังงามอยู่นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นน้ำขังแล้วก็เป็น น้ำไหลผ่าน ถ้าเราหว่านปุ๋ยแล้วน้ำปุ๋ยก็จะ ไหลไปตามน้ำค่ะก็เลยไม่ใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้องนี่นะคะ ก็โอเคนะคะ หลังตัด5 ครั้งค่ะ ได้แพงโกล่าล้วนๆแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะเห็นพี่น้องถามกันมาเยอะนะคะในกลุ่มคนปลูกหญ้านะคะ ว่าจะจัดการยังไง ปลูกแพงโกล่าแล้วหญ้าอื่นหญ้าธรรมชาติแซมขึ้นมาค่ะ อันนี้คือคำตอบค่ะพี่น้องวิธีการก็คือแค่ตัดค่ะตัดให้ชิดติดพื้นดินทำลายหญ้าธรรมชาติแล้วแพงโกล่าก็จะแตกขึ้นมา ง่ายมากนะคะไม่ต้องใช้ยาฉีดหรือว่าอะไรค่ะพี่น้อง นี่นะคะพาชมค่ะผลงานหลังตัด5 ครั้งค่ะ เก๋ได้ทดลองแล้วนะคะไม่ได้ใช้ยาฉีดไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพียงแค่ตัด หลายๆรอบค่ะแล้วเขาก็จะ หญ้าธรรมชาติเขาก็จะตายไปเองแล้วก็แพงโกล่าก็จะโผล่ขึ้นมานะคะค่อยๆแตกกอแต่ว่ามันจะให้ผลผลิตช้านิดนึงนะคะเพราะว่า มันเลื้อยไม่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมีหญ้าธรรมชาติปกคลุมพื้นดินถ้ามันเลื้อยได้มันก็จะแตกกอเร็วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เริ่มแตกกอแล้วนี่ โซนทางนี้จะค่อนข้างหนานิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ มันก็ มีหนามีบางค่ะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ น้ำท่วมขังค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ แปลงที่2นะคะ แปลงแรกของเก๋จะเป็นแปลงปลูก เพาะท่อนพันธุ์ แล้วเก๋ก็เอาท่อนพันธุ์ตัวนั้น มาปลูกเป็นแปลงนี้ค่ะ แปลงที่2ค่ะ แล้วส่วนตัวนี้ค่ะพี่น้องเป็นแปลงที่3นะคะ แปลงที่3ของเก๋นี่คือยังไม่ได้ตัดนะคะ หลังปลูก ยังไม่ได้ตัดหญ้าธรรมชาติ สักครั้งเลยนะคะ พี่น้องดู มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มันจะมีหญ้าธรรมชาติเกิดแซมขึ้นมาเยอะนะคะ ทางอุบลเขาเรียกว่าหญ้าอะไรเนาะเขาเรียก หญ้าห้างกาเนาะจ้ะ ต้นห้างกาเด้อค่ะพี่น้อง ทางอุบลเรียกแบบนี้นะคะ ไม่ทราบว่า ของ บ้าน ทุกท่านจะเรียกยังไงนะคะ นี่ หญ้าลังกานะคะ หรืออีสานเรียกว่า ต้นห้างกาค่ะพี่น้อง นี่นะคะ โอเคค่ะพี่น้องก็วันนี้ก็ฝากไว้นะคะ วิธีการจัดการหญ้าธรรมชาติก็แค่เราตัดแล้วแพงโกล่าเขาจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เกิดเยอะนะคะ ติดเยอะ ปลูกแบบวิธีที่เก๋เคยบอกนะคะ ก็คือ ไถดินให้เป็นตมแล้วก็ วางท่อนพันธุ์โดยใช้ โคน ไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็ใช้เสียมจิ้มจิ้มจิ้มหรือว่าเหยียบตรงโคนนะคะ อันนี้มันก็จะห่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเก๋ประหยัดท่อนพันธุ์ค่ะ โอเคนะคะ ฝากติดตามแปลงนี้ไว้ค่ะ วิธีการนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็แค่ ตัดนะคะ พี่น้องทำลายหญ้าธรรมชาติ แล้วหญ้าแพงโกล่าก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างสวยงามค่ะ ฝากไว้ค่ะ อีกหนึ่งวิธีในการดูแลหญ้าแพงโกล่าปลูกใหม่นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามแปลงที่3ไว้นะคะ ว่าจะได้ผลมากน้อยเพียงใดค่ะ วันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ วิธีการง่ายๆ แค่ตัดหลายๆรอบค่ะ แล้วทุกท่านก็จะประสบผลสำเร็จค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ